สวัสดีจ้าพี่น้อง กระถินน้อยมาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กระถินน้อยจะมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้สดใส่ปลาหมึกแห้งจ้า อันนี้ก็เป็นหน่อไม้สดๆที่กระถินน้อยได้มาเนาะ กระถินน้อยก็สิเอามาปอกเปลือกทำความสะอาด แม่เพิ่นบอกว่าหน่อไม้อันนี้เอิ้นว่าหน่อไม้บงหวานเด้อจ้า <laughs> แต่กระถินน้อยก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะว่าหน่อไม้อันใดชื่อว่าจั่งใด อันนี้เราก็ปอกเปลือกออกเนาะค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองที่กระถินน้อยกลับมาเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ก็ยังคิดฮอดทุกคนคือเก่า ทุกคนก็เป็นกำลังแรงใจให้กระถินน้อยแหน่เด้อ ทีนี้เราปอกหน่อไม้เสร็จแล้ว เราก็ตัดส่วนหัวกับท้าย ส่วนที่มันแข็งๆเนาะค่ะ ส่วนที่มันหย่ำบ่ได้นี่ออกค่ะ ตัดออกเลยค่ะ อันใดแข็งๆบ่ต้องไปเสียดายเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอามาฝานบางๆค่ะ หรือว่าบางคนน่ะจะมัก อย่างเช่น พ่อเนาะค่ะ พ่อน้อยนี่เพิ่นจะมักแบบว่าให้เอามาทุบเป็นตอนโคโลเคเลแหมค่ะ แต่ว่ากระถินน้อยน่ะมักฝานแบบบางๆ เวลาซดมันจั่งเป็นอ่อนอัวรัวเนาะค่ะ อันนี้ก็เอามีดสองคมฝานๆๆให้มันบางๆเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็ค่ำมืดแล้วค่ะ กว่าจะไปเอาหน่อไม้มา กว่าจะได้มาต้มเนาะ เราก็ตั้งข้างหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเนาะ ใส่น้ำให้กะปริมาณให้มันพอท่วมหน่อไม้เด้อค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย หน่อไม้มันจะได้จืดเร็วๆเนาะ แล้วก็มันจะเฮ็ดให้ดึงรสชาติความหอมของหน่อไม้ได้ในส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ต้มไปจนว่ามันเดือด แล้วก็คือสูตรของกระถินน้อยเองก็คือจะปล่อยให้น้ำมันแบบแห้งไปเลยอะค่ะ แล้วจากนั้นกระถินน้อยก็จะคั่วเนาะ คั่วหน่อไม้ วิธีการนี้จะเฮ็ดให้หน่อไม้ของเรานี่มีความหอม แล้วก็หน่อไม้มันจะบ่แข็งค่ะ มันจะอ่อนๆนุ่มๆ เวลากินจะแบบรู้สึกนุ่มแซ่บประมาณนี้ค่ะ แต่บางคนก็อาจจะต้มแล้วก็หยินน้ำถิ้มจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าวิธีการนี้ก็บ่ขมเดะค่ะ แบบต้มแล้วก็คั่วบ่มีรสขมเลยค่ะ นี่เราก็คั่วไปเรื่อยๆจนมันแห้งอะค่ะ นี่กระถินน้อยก็มาเก็บใบยะนางอยู่หลังบ้าน ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้อง บ้านกระถินน้อยยังบ่ทันได้มีฝนตกนำหมู่เลยค่ะ ร้อนแล้งคัก แบบไปตกกล้าไว้นี่กล้าแบบปลายแดงแห้ง <laughs> บ่รู้คือกันว่าจะรอดบ่ นี่ค่ะ เราได้ใบยะนางมาก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามือของเรานี่ล่ะค่ะยอง เราก็ล้างทำความสะอาดมือเนาะ เราเฮ็ดกินเองก็ขออนุญาตใช้มือเนาะค่ะ ยอง จะตำแล้วก็คั้นเอาน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่ากระถินน้อยว่าการยองยานางน่ะ มันเฮ็ดให้ยางของยานางแล้วก็ความหอมยานางมันออกหลายกว่าเนาะ ก็เลยมักที่จะเฮ็ดแบบนี้มากกว่าค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากากเอาใบมันออก ทีนี้ก็ตำข้าวเบื่อค่ะ แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้คือข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็คือเป็นข้าวสารเหนียวแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้มันนิ่มเนาะ แล้วเราก็มาตำให้ละเอียดค่ะ ผู้ใดมักแบบข้นๆก็ใส่ข้าวเบื่อหลายๆ แต่ว่ามักบ่ข้นก็ใส่ข้าวเบื่อน้อย ทีนี้ก็หลังตำข้าวเบื่อละเอียดแล้วก็ใส่พริกลงไปตำตามไปเลยค่ะ ส่วนมากกระถินน้อยเฮ็ดกับข้าวอาหารอิสานกระถินน้อยสิใช้บักพริกบ้านเราเนาะค่ะ บักพริกกะเหรี่ยงนี่มันจะมีความเผ็ดความแซ่บแล้วก็ความหอมเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เอาข้าวเบื่อกับพริกของเรานี่ไปละลายในน้ำยานางค่ะ อันนี้ก็คือมันเฮ็ดให้ข้าวเบื่อมันละลายในส่วนหนึ่งเนาะค่ะ เวลาเราไปค้างหม้อจั่งซี้มันจั่งบ่ติดก้นหม้อคักเนาะ แล้วก็บ่ค่อยจับกันเป็นก้อนค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ข้าวเบื่อละลาย อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เราคั่วไว้ตั้งแต่กลางคืนเนาะค่ะ ก็มาค้างหม้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำยานาง เอาพริกข้าวเบื่อที่เราผสมกันไว้ใส่ลงไปเลย การกะปริมาณน้ำที่ใส่เนาะค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำยานางไปแล้ว หรือว่าบางคนน่ะ ถ้าอยากใส่เฉพาะน้ำยานางก็ให้คั้นน้ำยานางหลายๆเนาะ ถ้ามักซด หรือบางคนถ้าคั้นน้ำยานางมันบ่พอก็ใส่น้ำเปล่าได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดบด กระถินน้อยถ้าจำบ่ผิดภาคกลางน่าจะเอิ้นว่าเห็ดลมค่ะ ถ้าบ่แม่นก็บอกกระถินน้อยแหน่เด้อค่ะ กระถินน้อยก็บ่มั่นใจเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ข้างหม้อก็ใส่ส่วนผสมอิหยังต่างๆลงไป ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แบบพริกแกงที่ใส่น่ะบ่ได้ตำตะไคร้หอมแดงอิหยังจั่งซี้บ่คะ สิใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่ากระถินน้อยน่ะบ่ค่อยมัก เพราะว่าย้านมันไปตัดความหอมของพวกหน่อไม้ผักขาเนาะ ก็เลยมักแบบบ้านๆทั่วไป ทีนี้พอเราแกงทุกอย่างจนสุกเดือดแล้ว ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งเนาะ ฉีกเป็นตอนๆ กระถินน้อยมีหยังสิแนะนำอย่างหนึ่งคือถ้าบ่มีปลาหมึกแห้งจั่งซี้ ใช้แบบปลาทูเค็ม หัวปลาทูเค็มจั่งซี้ก็แซ่บคือกันเดะค่ะ มันจะนัวเนาะ ทีนี้เราก็แกงให้ปลาหมึกมันสุกไปก็เริ่มปรุงรสแล้วค่ะ ผงนัวใส่ไปเลย ผู้ใดบ่กินผงชูรสก็บ่ใส่เด้อค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเนาะ การปรุงรสนี่กระถินน้อยสิบ่ได้บอกปริมาณที่ชัดเจนเด้อค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นรสชาติที่แต่ละคนมักกินเนาะ แต่ว่าส่วนผสมก็สิประมาณนี้อะค่ะ สูตรของกระถินน้อย มีผงชูรส เกลือ น้ำปลาแดกส่ำนี้ค่ะ น้ำปลานี่กระถินน้อยบ่ค่อยใช้ค่ะ ส่วนมากถ้าใช้ก็จะเติมแบบช่วงท้ายๆ ถ้าเกิดว่ามันจางมันอิหยังจั่งซี้เนาะ <laughs> กระถินน้อยหายไป 5 เดือน หม้อซอดแล้วเด้อค่ะ หม้อในตำนานกระถินน้อย แม่เพิ่นก็มาปะให้เนาะ นี่ค่ะ กระถินน้อยว่าใส่หม้อเก่าๆเฮ็ดแนวกินมันแซ่บดีอะค่ะ <laughs> มันคลาสสิกดีเนาะ อันนี้ก็เริ่มสุกอั่วรั่วเข้ากันแล้วค่ะ มื้อนี้กระถินน้อยมีไข่มดแดงพร้อมเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่เป้งค่ะ บังเอิญไปตลาดแล้วก็เลยได้มาเนาะค่ะ ก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้สู่พี่น้องกิน นี่ค่ะ เราก็คนให้มันสุกเข้ากันจ้ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มใส่ผักของเราเลยเนาะ ผักก็จะมีสามหอมนะคะ มื้อนี้มีผักอีตู่ ผักขา ผักสะแงะ ก็อาจจะมีหลายๆคนที่ยังบ่รู้จักผักสะแงะเนาะค่ะ ภาคกลางน่าจะเอิ้นว่าผักชีไร่ ผักหอมไร่ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่หมกหน่อไม้นี่จะแซ่บมากๆเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็แกงให้ผักมันสุกนะคะ ง่ายๆค่ะ การเฮ็ดกับข้าวของกระถินน้อยง่ายๆ บ่มีหยังซับซ้อนเลย พี่น้องสามารถไปทำตามได้เด้อค่ะ กลับมารอบนี้เป็นเว้าบ่ค่อยคล่องปานใด กระถินน้อยขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แต่ว่า FC บางคนก็จะรู้แล้วแหละว่ากระถินน้อยอยู่ในช่องพ่อน้อยซอยเดิมเนาะค่ะ ระหว่างที่บ่ได้เบิ่งกระถินน้อยก็อาจจะเห็นกระถินน้อยในช่องพ่อน้อยซอยเดิม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องพ่อของกระถินน้อยแหน่เด้อค่ะ อันนี้เราก็แกงสุกหมดเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างแล้วเนาะค่ะ ยั่วๆใกล้ๆค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ สิได้หิวนำ ชิมเบิ่งจักหน่อยค่ะ ถ้าสมมุติรสชาติโอเคแล้วก็เอาเลยค่ะ เทลงใส่ถาดใหญ่ๆ แล้วก็กินแกงหน่อไม้ต้องกินคาบเที่ยงบ่ายประมาณนี้เด้อค่ะ จั่งสิแซ่บเนาะ อากาศร้อนร้อนเทิงกินเทิงเหงื่อไหลไคลย้อย แล้วก็มีตำบักหุ่งจักหน่อยก็แซ่บโอเคเข้ากันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปกินแกงหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บ๊ายบาย